ครับ วัดความสูงนะครับท่านผู้ชม ก็สี่สิบ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาอัปเดต ต้นอินทผลัมที่ต้นเล็กที่สุดนะครับ หรือว่าเล็กที่สุดในโลกก็ว่าได้นะครับอายุสามปีสองเดือนครับท่านผู้ชม นะครับส่วนของผม มาจนถึงทุกวันนี้นะครับก็ มีน้ำ ท่วมขังอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับท่านผู้ชมครับ ก็มีบางต้นนะครับก็น้ำไม่ท่วมก็มีนะครับ พื้นที่ก็จะสูงกว่าเล็กน้อยนะครับน้ำก็เลยไม่ท่วมครับท่านผู้ชมนะครับมาดูต้นเล็ก ครับ ถือว่าเล็กที่สุดในสวนที่สุดในโลกก็ว่าได้นะครับ ในอายุเท่ากันนะครับท่านผู้ชมคืออายุสามปีสองเดือนนะครับ ทำไมถึงบอกว่าเล็กที่สุดในโลกนะครับเพราะว่า ถ้าอายุสามปีสองเดือนนะครับต้นแค่นี้นะครับ ทางสวนต่างๆนะครับเขาคงเอาไม่เอาไว้นะครับท่านผู้ชม เขาน่าจะออกไปนานแล้วนะครับ อันนี้ผมเอาไว้เพื่อดูว่าหรือว่า ใช้ในการทดลองนะครับว่า ต้นติดเชื้อรานะครับที่ระบบรากนั้น มีน้อยนะครับหรือว่าระบบรากติดเชื้อรานะครับ ว่าการเจริญเติบโตของ ต้นนี้นะครับจะเป็นอย่างไรนะครับท่านผู้ชม ก็ ช่วงหลังมานี้นะครับก็ไม่ค่อยได้ดูแลเท่าไหร่นะครับก็มีหญ้า ขึ้นรอบๆนะครับท่านผู้ชม วันนี้ก็จะมาวัดความสูงกันนะครับว่า ต้นนี้ จะสูง กี่เซนนะครับท่านผู้ชม ในคลิปที่ผ่านมานะครับ ได้มาวัดความสูงต้นนี้นะครับก็ความสูงสี่สิบ สี่สิบเซนนะครับถึงสี่สิบเอ็ดเซนนะครับประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมดูกันนะครับว่ามีความสูงขึ้น กี่เซนนะครับ มาถึงวันนี้นะครับท่านผู้ชม ผ่านไปสี่เดือนเศษๆนะครับ ขึ้นมาสี่สิบเซนนะครับ ครับสี่สิบเอ็ดเซนด้วยซ้ำไปนะครับท่านผู้ชม ครับ สูงขึ้นมาจาก เดือนก่อนนะครับหรือว่าเดือนเศษๆที่ผ่านมานะครับ สิบเซนนะครับเดือนที่ผ่านมานั้นในคลิปนี้นะครับก็จะมาวัด ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า ความสูง จะสูงขึ้น กี่เซนนะครับท่านผู้ชม ก็ในการวัดทุกครั้งนะครับผมก็จะรวบ ก้านใบนะครับ ที่สูงที่สุดนะครับ วัดความสูงนะครับท่านผู้ชม ก็สี่สิบ สี่สิบห้าเซนนะครับท่านผู้ชม ครับ ก็สูงขึ้นจาก เดือนที่แล้วนะครับเดือนที่แล้วก็ประมาณสี่สิบเอ็ดเซนนะครับท่านผู้ชม มาวัดครั้งนี้นะครับผ่านไปหนึ่งเดือนนะครับก็สูงขึ้นประมาณสี่ สี่เซนนะครับท่านผู้ชม นะครับประมาณสี่เซนนะครับ ครับก้านใบหรือว่ายอดนะครับที่ออกมาใหม่นะครับท่านผู้ชม รู้สึกว่าก้านใบ จะโตขึ้นเล็กน้อยนะครับท่านผู้ชม ครับ ก็คงไม่ตายนะครับสำหรับต้นนี้ ผมคาดว่านะครับคงไม่ตายเหมือนกับ รุ่นเดียวกันนะครับที่ซื้อมาก่อนหน้านี้นะครับจำนวน หกเจ็ดต้นนะครับ ก่อนหน้านั้นนะครับก็ ตายหมดนะครับ ไม่เหลือนะครับท่านผู้ชม บางต้นก็ตายอยู่ในกระถางที่อนุบาลไว้ด้วยซ้ำไปนะครับท่านผู้ชม อีกสองต้นนะครับที่ ผมนำมาปลูกนะครับใกล้ๆกันครับท่านผู้ชม ตายหมดแล้วนะครับ นำมาปลูกลงดินได้ประมาณเดือนสองเดือนก็ เหลือง นะครับแล้วก็แห้งตายไปนะครับท่านผู้ชมก็เหลือแค่ต้นเดียวนะครับ ที่ยังเหลืออยู่นะครับท่านผู้ชม อันนี้ก็ มาอัปเดตกันนะครับ สำหรับต้นที่เล็กที่สุดนะครับท่านผู้ชม อาจจะเล็กที่สุดในโลกด้วยนะครับ เป็นต้นอินทผลัมนะครับที่เล็กที่สุดอายุสามปี สองเดือนนะครับท่านผู้ชม ครับ สาเหตุที่เชื่อว่าเล็กที่สุดในโลกนั้น ก็เพราะว่า จากสวนอื่นๆนะครับ ผมคิดว่าน่าจะไม่เหลือไว้นะครับ สำหรับต้นเล็กแบบนี้นะครับ ถ้าติดเชื้อราระบบรากแล้วแล้วก็ ไม่โตเขาก็จะ ขุดทิ้งไปนะครับ เพราะว่าจะทำให้เปลืองพื้นที่เปล่าๆนะครับท่านผู้ชม ถ้านำต้นใหม่มาปลูกนะครับถ้าอายุสามปีนะครับ ก็จะนะครับก็จะสูง ขนาดนี้ด้วยนะครับท่านผู้ชม หรือว่าโตกว่านี้ ต้นนี้ก็สองปีเศษเองนะครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมก็ได้เห็นว่าเล็กจริงๆนะครับ ความสูง อันนี้ก็สี่สิบห้าเซนเองนะครับท่านผู้ชมสูงขึ้นจากเดือนที่ผ่านมาแค่สี่เซนนะครับ ผมก็จะอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันเป็นระยะนะครับท่านผู้ชมสำหรับ ต้นเล็กต้นนี้นะครับที่อายุสามปีสองเดือนนะครับ ก็อีกหนึ่งเดือนข้างหน้านะครับ ผมก็จะอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ ผมก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ